I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.
ยิ้มเลยอะ
อะไร
ยิ้มแต่งเลยไหม
บัวบัวบัว
เฮ้ย เอาดีๆ
อืม
ครบเลยพี่เดผมเชียร์อยู่
บัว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 
คบกันปะ
บัวบัว
สักวันก็ได้อะวันหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่
คบกันวันเดียวเพราะแบบว่าคอนเทนต์คอนเทนต์
คอนเทนต์อะไร
คอนเทนต์แบบคบกันวันหนึ่ง
โอ้โห
เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวดูหนัง
เนี่ย
เออทำบุญด้วยทำบุญ
ไอ้ทำบุญน่ะน่าสนใจ
เอ้ยเดี๋ยวพาไป
แต่ไม่เป็นแฟนนะ แต่ไม่เป็นแฟนนะ
ฮะ
แต่ไปแบบพี่น้อง
อ๋อพี่น้องก็พี่น้อง เออน้องอะไรแบ่งสมบัติให้พี่แล้วนะ
อะไรนะ อะไรนะ อ่านแชทบ้างอ่ะนั่นไงฟังเลย
อ่านแชทอะไร
ก็มีคน คอมเมนต์อ่ะ
อ๋ออ่านเม้นต์ไม่ใช่อ่านแชท
อืม
อืม ไม่อยู่กับพี่จอยด้วยครับพี่จอยอาบน้ำอยู่ครับ แฟนเดย์แฟนเดย์เพื่อนกันวันเดียว เอ้ยแฟนกันวันเดียว ใช่ปะ ฉุดเลยพี่ เขาบอกพี่ฉุดเลย
อืม
ผมเป็นคนดีอะดิผมทำไม่ลง
อืม
NB จงเจริญแฟนทิปเออแฟนทิปก็ได้อะเอา
อะไร
แฟนอะไรก็ได้ได้เป็นทั้งนี้กัน
แฟนทิปล่าสุด
แฟนทิป แฟนทิป
แฟนทิปได้เหรอ
ขอบคุณครับ
แฟนทิปเหรอคะ
ทำปากจวน กัดปากเลย เร็วกัดปาก กัดปาก นี่
พี่จอย
ไปอาบน้ำได้แล้วจ้า
พี่จอย
อ้าว
ถ้าวันหนึ่งพี่เนชอบหนูจริงทำไง
เขาชอบจริงๆนะนี่
อืมบ่แม่น บ่แมนบ่แมน
แล้วหนูชอบพี่อ่ะ
อืม อืมอืมอืม
เฮ้ยเอาดีๆ เขินแล้วทุกคนเขินแล้ว
อืมอืมอันนี้ก็ เฮ็ดเฮีย มักกันแล้ว พี่เน่มักหนูนะคะทุกคน พี่เน่ชอบหนูนะคะ
เมื่อพี่ไม่ได้ชอบหนู พี่ชอบเบียร์
เบียร์ไหน
ครูเบียร์
ฮิบอกเอง มักหนูมักหนู มักหนู ตีไปแล้วขอบคุณนะคะ เชฟภูมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะทำไงก็น่ารัก หนูรู้นะ กินนอกกล้องดีกว่า <laughs> ของหนู แกะเองไม่
กินด้วย กินด้วย
อืม
เร็วเร็วเร็วอันนึง
อืม
อันนึง
อืมไป
เร็วอันเดียว
ไปหามา
อันนึง
ก็มากวนเธอเยอะไง
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.